สวัสดีนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนนะครับ วันนี้ มีคนขอมาว่า ให้รีวิวโครงเกียร์หน่อย นี่ครับโครงเกียร์ครับ นี่ แต่ก่อนนะครับมันจะมีไอ้ที่ว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้ถอดออกแล้วครับ ล่วงแล้วครับ ถ้าเปิดฝา ฝาเกียร์มัน มันก็จะง่ายนะครับ ดูครับน้ำมันเกียร์ ยังไม่เปลี่ยนเลยครับ นี่ครับ ดูนะครับ ว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนออกใหม่แล้วก็ ผมจะเจาะฝาน้ำมันนะครับ ฝาน้ำมันเกียร์ นี่ครับโครงเกียร์ที่ใช้นะครับ นี่ครับแต่ก่อนเป็นสีชมพูนะครับนี่ นี่ ก่อนเป็นสีสีชมพูนะครับ ก็มาทาเป็นสีขาวนะครับ ไม่ว่ามันดูแบบสีเดียวมัน มันยังไงล่ะมันก็ มันไม่ใหม่นะครับก็ อันนี้ก็ทาเล่นๆเฉยนะครับนี่ ทาเล่นๆเฉยเดี๋ยว เรางบกันครับนี่ เรางบนี่ก็ นี่จะเอาทั้งโครงเลยนะครับดิ โครงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับใครดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ เวลามันถอยนะครับเกียร์มันดังนะครับ นี่ครับ เวลาถอยนะครับนี่มันมัน มันปกติมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่มันมันขึ้นมาตรงนี้นะครับ แบบนี้ครับ มันดังครับ ต้องตีมันอยู่ ประมาณนี้นะครับ เห็นแต่ขึ้นนี่ก็ ดังนะครับ แบบนี้ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ นิดหน่อยครับ เดี๋ยวลองงบก็จะจัดนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ โครงที่ผมใช้นะครับ ก็คือ รุ่งเพชรนะครับนี่ โครงรุ่งเพชรนะครับ โครงตัวนี้ ประมาณ สิบห้าสิบหกปีแล้วครับนี่ กับเครื่องนะครับ ประมาณสิบห้าสิบหกปีนะครับ ใช้งานมานะครับ แล้วก็จะทำสีนะครับทำสีใหม่เก็บรายละเอียดนะครับ แต่ก่อนนะครับตรงนี้ นี่ครับมันซึมมันซึมออกจากจากตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับมันจะเป็นน้ำมันไหลออกมานะครับมันซึมออกจากตรงนี้นะครับ แต่ก่อนนี้เต็มเลยนะครับนี่นี่ผมขัดอ่อนนะครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์ลุงเพชรยังอยู่นะครับเนี่ย หลายปีแล้วครับเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ เครื่อง อาร์ ที เก้าแรงนะครับ นี่ครับ เครื่อง อาร์ ที เก้าเก้าแรงนะครับ จาก นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มันถลอกหมดแล้วครับนี่ เอาสเปรย์พ่นเอานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ ทำจะลื้อหมดเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ก็ติดมานะครับ ก็หุ้ม หุ้มคาร์บอนนะครับ นี่ครับมันจะเห็นรอยถลอกนะครับนี่ รอยถลอกตรงนี้ก็เดี๋ยวจะ หาอะไรมาขัดออกขัดทั้ง ขัดทั้งสีสเปรย์แล้วก็สีเก่าออกนะครับแล้วก็ทำสีใหม่ แล้วก็พ่นเอานะครับมันก็จะติดนะครับ จะติดเหมือนกับสีเครื่องนี่ครับถ้าเราสเปรย์พ่นเอามันก็ จะลอกออกนะครับมันก็ไม่ทนนะครับเหมือน สีที่เครื่องมานะครับ นี่ครับ โครงนี้ก็ใช้ดีนะครับ ผมว่าจัด ผมว่าจะจัดเครื่องใหม่นะครับ ผมว่าจะหาเครื่องใหม่นะครับ รองบนะครับ ต้องติดตามรับชมนะครับ เราเครื่องโครงก็ไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวโครงจะทำสีก่อนนะ ก็จอดไว้หลายวันแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูตรงนี้นะ นี่นะครับ ผมทาใหม่นะครับเนี่ย มูเล่นะครับ มูเล่เป็นสีทองนะครับ ดูนะครับนี่เต็มสายพานแล้วครับ สายพานก็จะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ผมว่าอยากได้แบบที่ว่ามันมี เขาเรียกสายพานอะไรวะ นี่ครับที่ว่ามันมีรอยหยักแจกครับ ผมอยากได้นะครับเดี๋ยวผม หามาแน่นอนนะครับ รอติดตามรับชม ก็นี่นะครับ เอาคลิปนี้ มีอะไรมากนะครับ ก็ มีคนขอมา ให้รีวิวโครงเกียร์นะครับ นี่ครับลุงเพชรครับ มีอยู่สองเกียร์นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ หัว นี่เกียร์สองนะครับ อันนี้เกียร์ว่างนะครับ อันนี้เกียร์ถอยนะครับ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ว่างถอยนะครับ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอมาให้รีวิวโครงก็ รีวิวโครงนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ